สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับ ให้แนวทางของลาวพัฒนานะครับ บนกันล่างนะครับ บนล่างไม่ใช่บนกันล่าง เป็นแนวทางบนล่างของลาวพัฒนาวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งผมก็ทำคลิปลงไปแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางบนและแนวทางล่างนะครับ แต่ทีนี้เราจะมาดูบนล่าง แนวทางบนล่างนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับผม แต่ก่อนอื่นนั้นเราก็ต้องมาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตร ย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน โชคดีครับ ตรงนี้เป็นนะครับ คลิปที่ผมทำลงไปแล้วนะครับ เป็นบนนะครับ เป็นบน ทีนี้ส่วนนี้เราจะมาดู <coughs> แนวทางบนล่างนะครับ แนวทางบนล่าง ถ้าไม่ทำมันไม่ไม่สบายใจครับ เพราะว่าอยากให้พี่น้องได้นะครับผม ได้เห็นนะครับ ผมจะทำแค่สักกี่งวดดี เอาสัก สามงวดเนาะ สามงวดแล้วก็ นะครับ เอาสามงวดนะครับ ให้พี่น้องได้ ได้เห็นแล้วผมค่อยแสดงสูตรให้ดูว่าเขาเข้ามากี่ครั้งนะครับ เรามาเริ่มกันที่ งวดที่ออก นะครับ งวดที่ออก สามเก้าสี่หกนะครับ นะครับ ก็จะเป็นนะครับผมแนวทางของบนล่างเลยนะครับ นะครับ ผมจะเขียนว่าบนล่าง นะครับ มาดูกันเลยครับ เริ่มจากผลที่ออกนะครับงวดที่ออก สามเก้า สี่หกแล้วกันเนาะ เอาสักสี่งวดนะครับเดี๋ยวค่อยแสดงสูตร ใบเต็มให้ดูนะพี่น้องนะ สามเก้า สี่หก สูตรที่หนึ่งครับผมสูตรที่หนึ่งใช้ นะครับผม หน่วยลบหนึ่ง หน่วยบนลบหนึ่งครับ ได้ห้าครับ ได้สามครับ ห้าบวกสามได้แปด ได้เก้า เพิ่มสองนะครับได้หนึ่ง เพิ่มหนึ่งได้สองได้สามครับ สูตรที่หนึ่งจะได้ห้าแปดเก้าหนึ่งสองสามนะครับได้เลขหกชุดเออเลขหกตัวนะครับ ตัวประกบครับผมใช้พัน บวกสิบบนนะครับใช้พันบวกสิบบน สามบวกนะครับ สามบวกสี่เป็นเจ็ดนะครับสามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ด แปด เพิ่มหกนะครับเพิ่มหกเป็นสี่ จะได้นะครับผม เจ็ดแปดสี่นะครับเจ็ดแปดสี่ ผลที่ออกก็คือนะครับผมเจ็ดสามหนึ่งแปดนะครับเจ็ดสามหนึ่งแปด เจ็ดสามหนึ่ง แปดนะครับ ผลก็ไปเข้าที่นะครับผมทั้งบนทั้งล่างครับผม ทั้งหมดนี้จะเป็นทั้งหมดสิบ สิบ อ่า สิบแปดคู่นะครับสิบแปดคู่เจาะนะครับเป็นชุดแบบบนล่างนะครับ นะครับเข้าหนึ่งแปดกับเจ็ดสามบนล่าง เดินสูตรต่อครับ แปดลบหนึ่งครับเหลือเจ็ด เจ็ดเพิ่มสาม ได้ศูนย์นะครับได้หนึ่งเพิ่มสองได้สาม เพิ่มสี่ เพิ่มหนึ่งได้สี่เพิ่มหนึ่งได้ห้านะครับ สูตรที่หนึ่งจะได้เจ็ดศูนย์หนึ่งสามสี่ห้า เรามาดูต่อครับ สูตรที่สองใช้พัน บวก สิบ บนครับ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะครับได้แปด ได้เก้า เก้าเพิ่มหกได้ห้านะครับ สูตรที่สองจะได้เก้าได้แปดเก้าห้านะครับ จะได้แปดเก้าห้า <coughs> นะครับ ผลที่ออกก็คือเก้าสี่ห้าหกนะครับ เก้าสี่ห้าหก ผลปรากฏก็เข้าไปที่นะครับเก้าสี่ล่าง แต่ห้าก็ยังติดนะครับแต่ว่ามันวิ่งไปไม่ถึงตัวเลขนะครับ ครับถ้าเอาชุดเต็มยี่สิบเอ็ดชุดก็นะครับผมก็จะได้ ก็จะได้บนล่างนะครับแต่ผมไม่ทำผมเอาแค่นี้ ถ้าจะเป็นชุดเต็มได้บนล่างนะครับได้บนล่าง เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเป็นอย่างไร เดินสูตรต่อครับ หกบวกหนึ่งเหลือห้าครับ ห้าเพิ่มสามได้แปดครับ ได้เก้า เพิ่มสองได้หนึ่ง ได้สอง ได้สามครับ สูตรที่หนึ่งได้ ห้า แปด เก้า หนึ่ง สอง สามนะครับ สูตรที่สองครับ เก้าบวกห้าได้สี่ครับ ได้ห้า เพิ่มหกได้หนึ่งครับ สูตรที่สองได้สี่ ห้า หนึ่งครับผมนะครับ ผลที่ออกก็คือนะครับเมื่อวานนะครับวันที่สิบห้า สิบห้าตคนะครับ นะครับ ผมไม่สบายใจเพราะผมต้องนะครับผมมาเอามาเทียบกับสองสูตรที่ลงไปนะครับ เพราะว่านะครับ ผมนะครับไม่ได้เดินสูตรให้ นะครับผมก็เลยอยากจะนะครับเอาสูตรนี้ไปเทียบว่าจะตรงกันไหมหรือว่าแตกต่างกันแบบไหนนะ ซึ่งจุดประสงค์ผมนั้นนะครับลงเต็มที่ก็ประมาณนี้ครับผมไม่ ไม่อยากลงสูตรเยอะนะครับ สูตรเยอะแล้วมันจะทำให้สับสน สูตรที่หนึ่งครับ สองลบหนึ่งนะครับเหลือหนึ่ง เพิ่มสามได้สี่ เพิ่มหนึ่งได้ห้าเพิ่มสองได้เจ็ดได้แปด ได้เก้านะ สูตรที่หนึ่งจะได้นะครับผมหนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สูตรที่สองครับผม เก้าบวกห้าได้สี่ครับได้สี่ ได้ห้า เพิ่มหกได้หนึ่งครับ จะได้ทั้งหมดสิบแปดชุดนะครับเรามาดูสิบแปดชุดเต็มครับผมนะครับ ก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ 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 ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้านะครับ หก สาม สิบแปดนะครับ ห้า หนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าห้า อาจจะติดเบิ้ลได้นะครับผมรอบวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับ สูตรก็มีเบิ้ลนะครับผมมีเบิ้ล มีเบิ้ลด้วยนะครับให้ระวังไว้นะครับเบิ้ล ห้าเจ็ด มีเบิ้ลสี่สี่ห้าห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ห้าแปด ห้าเก้า ทำไม่นานครับเพราะว่าผมจะมาเทียบเฉยๆนะครับ ดีกว่าไม่ลงให้นะครับหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะครับ นะครับผม รูดครับ รูดนะครับให้ไปที่สี่กับห้า นะครับสี่กับห้า กันหนึ่งครับ เพราะเขาเป็นสูตรบนล่างนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจึงทำให้มันครบ เน้นไปที่สี่กับห้า เน้นห้านะครับ เน้นห้า นะครับ นั้นตัวเน้นก็จะเป็นตรงชุดนี้ ชุดรองก็จะเป็น ชุด สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ชุดกันก็จะเป็น หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ผมก็จะเน้นให้ทั้งชุดเต็มชุดรองนะครับชุดเด่นชุดรองนะครับเน้นไปที่ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด สี่เจ็ด สี่หนึ่ง นะครับเน้นให้สี่คู่ นี่ครับสูตรเดินอย่างนี้ เป็นบนล่างนะครับ สูตรบนล่าง ชุดเต็ม ส่วนชุดนะครับ ที่เฉพาะนะครับเอามาเป็นบน ดึงเป็นบน ส่วนมากก็จะขึ้นบนมากกว่า ลงล่างแค่หนึ่ง สอง สามนะครับลงล่างแค่สามครั้งนะครับ นะครับลงล่างสามครั้งจึงให้เด่นไปที่สี่กับห้า นะครับเด่นสุดไปที่ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ดตรงนี้ นี่ครับ ทีนี้ เราก็มาดูว่ามันจะไปชนนะครับบนล่างตัวไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปย้อนเช็คด้วยกัน ย้อนเช็คด้วยกัน ว่าผมไม่สบายใจถ้าไม่ได้ทำให้ เอฟ ซี แล้วผมไม่สบายใจ
อ๋อ
มาดูครับ
เป็นไรคะ
เรามาดูครับทีนี้ ตรงนี้ชนไปที่ ตรงนี้ชนไปที่
อ๋อเหรอโอ้มันก็หนาเนาะ
ห้าหนึ่ง ห้าสี่ นะครับ ห้า ชุดนี้ไม่มีเลยนะครับ ชุดนี้ไม่มีนะครับ ชุดนี้อาจจะนะครับนี่ชุดนี้อาจจะหลุดนะครับชุดนี้อาจจะหลุด ที่มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้
บอกมันงามเด้อ
ตรงนี้ก็ยังมีหนึ่งสี่ นะครับหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด นะครับหนึ่งแปดนะครับ นะครับเพราะเขาเป็นบนล่างนะครับแต่ตรงนี้เน้นไปที่บน เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เป็นสูตรล่างนะครับ สูตรล่างเขาก็จะมาชนที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เอาละครับผม สำหรับแนวทางก็มีเท่านี้นะครับผม ผมถึงจะสบายใจนะครับผม นะครับ ตรงนี้ไม่ระบุว่าเป็นบนเป็นล่างนะครับเป็นสูตรบนล่างเลยนะครับ แต่ว่านะครับเวลาเอามาตัดนั้นผมเอาตัว ตัวชุดที่เป็น บนนะครับเป็นชุดที่เป็นบนนะครับมาตัด นี่ครับ ยืนยันได้สองสูตรนี้ชุดบน นี่ครับยืนยันได้ตรงนี้ นี่ครับ ให้ไปที่นะครับผมสี่กับห้า ยืนยัน นี่ครับเด่นห้า เด่นห้าก็คือห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด นี่ครับผมพยายามทำให้นะครับ ดูถึงความแตกต่างนะครับ นะครับ ซึ่งชุดเต็มก็อย่างนี้ครับ
ใช้อยากเล่นของง่วง
นี่ครับตรงนี้ ก็จะมาบนล่าง เอาละครับผมนะครับก็ได้เห็นแนวทางของสูตรทุกตัวแล้วเนาะ ก็ขอให้นะครับผมเป็นแนวทางที่ดีกับพี่น้องทุกท่านครับ นะครับขออวยพรทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ